ดีค่ะสำคัญที่สุดองค์การอนามัยโลกบอกว่าไลฟ์สไตล์นะคะคือใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้ healthy ให้แข็งแรงนะคะ อาหารต้องดีสุขภาพต้องดี นอนต้องดีและที่สำคัญ อย่าปล่อยตัวเองจมกับความเครียด หรือเสพข่าวให้มากเกินไปนะคะ เสพให้พอดีแล้วอย่าลืมเอามาปรับปรุงด้วยนะคะ
อะไรไหนได้เจอคุณหมอคุณหมออยู่แผนกเกี่ยวกับความสวยความงามอยู่แล้วเนาะมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงคะไม่ให้แก่ไวบ้าง
ค่ะ อ๋อไม่ให้แก่วัยอันนี้สำคัญค่ะเราไม่แก่วัยแล้วเราก็จะไม่เป็นโรคง่ายด้วยเพราะว่าภูมิคุ้มกันดีนะคะอย่างที่คุณหมอเคยบอกหลายๆครั้งไปแล้วค่ะว่าการกินก็สำคัญนะคะกินน้อยแก่ช้ากินมากแก่เร็วนะคะหมายความว่ายังไงจริงๆคือเราก็จะทานอาหารเป็นปกติทุกๆมื้อนะคะแต่เราก็จะเคยได้ยินคำว่า fasting คือการงดอาหารในบางช่วงเวลาอันนี้เป็นการจำกัดแคลอรี่เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนส่วนมากเราจะมักใช้ในมื้อเย็นนะคะมื้อเย็นหลัง6โมงเย็นขึ้นไปเรางดจนถึง6โมงเช้าจะได้12ชั่วโมงละอินซูลินมันจะไม่ค่อยหลั่งละอินซูลินมันจะจำว่าไม่หลั่งละนะคะเพราะฉะนั้นเวลากลางวันหรืออะไรก็แล้วแต่การดื้อของอินซูลินมันก็จะช่วยกันลดลงเรื่อยๆความเสี่ยงเบาหวานก็จะลดลงนะคะสำคัญที่สุดคือน้ำตาลเนี่ยคือยาพิษของ anti aging แปลว่ายิ่งหวานมากยิ่งแก่มากและที่สำคัญเหี่ยวมากด้วยเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงน้ำตาลในทุกอย่างนะคะน้ำตาลในสิ่งที่เรากินชานมไข่มุก น้ำตาลในขนมปังต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ ไม่ค่อยน่ากินแต่ควรกินนะคะ <laughs> แครอทมันฟักทองพวกนี้คือ complex carbohydrate คือคาร์โบไฮเดรตที่ดีสำคัญคือผลไม้หลากหลายสีรวมถึงผักนะคะอันนี้จะทำให้เราได้รับ antioxidant หลากหลายและทำให้ร่างกายเราเป็นด่าง ร่างกายเป็นด่างหมายความว่าเวลาคุณหมอพูดแค่พูดเนี่ยค่ะกรดก็เกิดในร่างกายละสิ่งที่เราต้องทำคือกรดที่มากขึ้นทำให้เซลล์เราแก่มากขึ้นเราต้องสร้างสภาวะแวดล้อมข้างๆให้เขาเป็นด่างสิ่งที่เป็นด่างนะคะคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำตาล นะคะน้ำตาลมีความเป็นกรดเติม1ช้อนเข้ามาก็เติมกรดให้กับร่างกายนะคะอันดับ2คือการที่เราทานอาหารที่มีผักจำนวนที่เยอะนะคะผักเนี่ยจะทำให้ร่างกายเรามีความเป็นด่างมากขึ้นสำคัญคือน้ำนะคะน้ำที่เราทานเลยนะคะเราก็จะเห็นน้ำด่างทั่วไปน้ำแร่ซึ่งคนไทยไม่ค่อยที่จะทานน้ำแร่เท่าไหร่นะคะอันนี้เสริมเพิ่มระหว่างวันก็จะทำให้ร่างกายเรามีความเป็นด่างมากขึ้นสำคัญมากๆคือการที่เราจะทำให้โกรทฮอร์โมนคือฮอร์โมนของวัยหนุ่มสาวเพิ่มขึ้นทำให้แก้มเรานุ่มเหมือนก้นเด็กนะคะ <laughs> เพราะว่าเด็กๆเขามีโกรทฮอร์โมนเยอะนะคะ เราต้องนอนก่อน4ทุ่มนะคะ4ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงเวลาทองของการหลั่งโกรทฮอร์โมนนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มนอนในช่วงนี้นะคะเราใช้เวลาลงวงจร1ชั่วโมงกว่าโกรทฮอร์โมนจะมานะคะซึ่งในแต่ละคืนเรามีเวลาแค่15นาทีที่โกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องหลับลึกจริงๆนะคะ15นาทีในแต่ละครั้งนะคะแบ่งไป 10ประมาณ4ทุ่มถึงตีสองนะคะก็ราวๆประมาณ4ชั่วโมงถูกไหม1ชั่วโมงสร้าง growth hormone ได้1ครั้ง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสร้างได้นะคะพอหมดไปแล้ว1ครั้ง4ทุ่มยังไม่นอนเรามีเวลา5ทุ่มแต่พอ5ทุ่มกว่าจะลงวงจรเที่ยงคืน1ชั่วโมงเราสร้างได้อีก1ครั้งนะคะตีหนึ่งสร้างได้อีก15นาทีนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องปรับถ้าใครที่ไม่ค่อยนอนตอนกลางคืนนะคะต้องระวังด้วยหมอไม่ค่อยเห็นใครที่สร้าง growth hormone ชดเชยได้ในช่วงกลางวันเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีบางคนที่กะดึกทำงานกะดึกแล้วเผอิญมีแค่2คนนะคะที่ตรวจเจอแล้วบอกว่า growth hormone ทดแทนหลับช่วงกลางวันนี้ได้ดีเท่ากลางคืน เท่ากับเด็กอายุเด็กๆเลย17เลยแต่น้อยนะไม่ใช่ทุกคนทำได้เพราะฉะนั้นการนอนสำคัญนะคะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างคือ exercise ที่จะช่วยในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นโคโรนาไวรัสเองก็ตามนะคะซึ่งเขามีความเสี่ยงในคนที่เป็นอ้วนเป็นหัวใจนะคะการออกกำลังกายด้วยการ cardio คือการทำให้หัวใจเต้นนะคะในช่วงประมาณโดยเฉลี่ยนะคะก็ประมาณ 120-140 ครั้งนะคะเป็นการทำให้หัวใจเต้นเพื่อที่จะรีดไขมันออกเราก็จะผอมลงนะคะแต่เราต้องอดทน30นาทีนะคะช่วงเวลานี้นะคะอย่าอยู่เฉยๆแล้วก็ลุกไปนั่ง5นาทีแล้วมาวิ่งใหม่หมอไม่นับนะคะเราต้องวิ่งตลอดนะคะไม่ได้เน้นในเรื่องของความเร็วแต่เน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอนะคะอาจจะวิ่งก็ได้เดินปั่นจักรยานว่ายน้ำนะคะต่อเนื่องกัน30นาทีขึ้นไป